สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับ นี่คือเวลาบ่ายครับพี่น้อง สร้างกำลังกินข้าว พักผ่อนแล้วก็ลุกขึ้นมาลุยต่อครับ นี่คือรูปแบบ รูปแบบบันไดหน้าบ้านครับ ครับ ประมาณนี้ครับ อ่าปูเต็มแล้ว นี่ เต็มพื้นที่แล้วครับ เอ้า ลูกพี่โดนี่ย่างไปใส่กะเลียนนำ หือ องครักษ์ องครักษ์โด คอยตรวจสอบตรวจตาทุกพื้นที่ครับ ทุกตารางนิ้วบ่ให้ขาดสายตาครับโด บ่ว่าสิมีอิหยังแล่นเข้ามาโดจัดการหมด นี่ครับ เหลือในมุมในใต้บันไดนี่ครับ กำลังเฮ็ดเป็นสเต็ปครับพี่น้อง เอ้า แล่นนำมาอีกแล้ว เออ ท่านองครักษ์ องครักษ์โด โก้จริงๆ แดดออกมาเมื่อกี้ เปียงๆเลยพี่น้องฮ้อนคักฮ้อนแน่ สำหรับผู้ใดที่สนใจสะเดาะเคราะห์หรือว่าเสียเคราะห์เนาะพี่น้องเนาะก็ทักมาได้ครับเดี๋ยวบ่าวโทนสิไปวันจันทร์นะครับเด้อ เนื่องจากว่า ทาง คนที่สิไปนั่งแทนนั้นยังบ่ว่างครับพี่น้องก็ เดี๋ยวสิไปวันจันทร์เด้อพี่น้องเด้อผู้ใด สนใจทักมาสอบถามได้ครับทางหน้าเฟซ หรือว่าโทรมาสอบถามได้ครับพี่น้อง ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม แปดครับหรือว่าเฟซ ชายอิสระ วงเล็บน้องคู่ซิตี้ครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับพี่น้องเฮ็ดแล้วสบายใจกะบ่มีผู้ใดบังคับเนาะครับเนาะ เฮาบ่อยากเฮ็ดกะบ่มีผู้ใดว่าครับแต่ว่าถ้าผู้ใดหาที่พึ่งทางกายหรือว่าทางใจยังไม่ได้ ต้องการที่สิหาที่พึ่งเฮ็ดแล้วสบายใจก็ทักมาโทรทักมาโทรมาสอบถามได้ครับ ยินดีให้คำปรึกษา ทุก คนครับพี่น้อง มีสิทธิ์เท่าเทียมกันหมดครับ สำหรับ คนที่โทรมาหาบ่าวโทนหรือว่าทักเฟซทักไลน์มา หาบ่าวโทนเนาะครับเนาะบ่าวโทนให้การซอยเหลือทุกคนครับ นี่ครับพี่น้อง ตอนนี้ในห้องครัวก็ปูกระเบื้องเต็มพื้นที่แล้วครับ บันไดเพิ่นกันไล่กำลังไล่ครับเอาบันไดหน้าบ้านก่อนเลย ก่อนที่สิไป ไอ้ขึ้นชั้นสอง แล้วก็ระเบียง ชั้นสองแล้วก็บันไดหลังบ้าน แล้วก็ หม่องซักล้าง จุดซักล้างน่าจะเป็นหลังบ้านนั่นแหละพี่น้อง รอติดตามกันครับ อะไรโด โดตรวจสอบอีกแล้ว นี่ครับ บรรยากาศรอบบ่อครับพี่น้อง วันนี้วันพระ วันที่เจ็ด ตุลาครับ เสาร์ที่เจ็ดตุลาพบพ่อสาวน้อยเพชรแพงอยู่ที่ ข้างวัด อ้อมน้อยครับ ข้างวัดอ้อมน้อย สมุทรสาครเด้อพี่น้องไปพบไปพ้อกันได้ไปให้กำลังใจกันได้ครับ ครับ เงียบครับมื้อนี้ วันนี้ก็เงียบๆหน่อยนะครับ <laughs> ก็สำหรับไอ้น้องอิงก็สิเดินทางกลับมาวันที่สิบเนาะครับเนาะ มาฮอดก็อาจจะเป็นคืนวันที่สิบหรือว่าเช้าวันที่สิบเอ็ดนะพี่น้อง มาฮอดที่ศรีสะเกษครับ ก่อนที่สิไปทำการแสดงอยู่ที่กันทะลักวันที่สิบเอ็ดครับ ก็มีหลายคนทักมา บอกว่าที่กันทะลักสนามที่เคยไปเล่นน่ะ ฝนตกทุกมื้อครับ จืนอยู่ตอนนี้มันยังจืนอยู่ครับบ่ฮู้ว่าสิสามารถทำการแสดงได้บ่ก็ต้องรอว่าฮอดมื้อนั้นพื้นมันสิแห้งบ่นะครับพี่น้อง ดินมันสิแห้งบ่รถสิสามารถลงไปตั้งเวทีได้บ่เพิ่นทักมาไอ้บอกนะครับชี้แจงบ่าวโทนก็เว้าตามที่เห็นตามที่เพิ่นบอกนั่นแหละครับ แต่ว่าเจ้าของก็บ่ได้ไปเบิ่งดอกก็รอติดตามกันครับ ถ้าเกิดว่าฝนฟ้าเป็นใจคาดว่าคนคือสิอะญะครับพี่น้องอะญะอะญะแน่นอนครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงครับพี่น้องสิเป็นงานแรกของปีนี้ครับหลังจากที่เปิดวงมาที่ได้มาทำการแสดงอยู่ที่ศรีสะเกษเนาะพี่น้องเนาะก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างราบรื่นครับขอให้อย่ามีอุปสรรคใดๆเลยขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ชาวศรีสะเกษของเฮาได้ไปสัมผัสกับโชว์ชุดศรีสะเกษเพชรบ้านแพงได้แบบเต็มรูปแบบเนาะพี่น้องเนาะได้แบบม่วนซื่นโฮแซวกันไปครับขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับที่คอยให้การสนับสนุนทีมงานครอบครัวรถตู้ครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่คอยให้การสนับสนุนทีมงานหลังบ้านเนาะครับเนาะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องหญิงครับฝากเป็นกำลังใจเบิ่งโฆษณากดข้ามโฆษณาครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ซะก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ